อยู่บ้านช่วงนี้ก็สามารถสร้างอาชีพเป็นของตัวเองได้ครับในช่วงวิกฤตตอนนี้เปลี่ยนุณเป็นเจ้าของธุรกิจแฟชั่นได้ครับตกงานไม่ต้องตกใจยิ่งในยุคเศรษฐกิจตกต่ำเช่นนี้เราต้องหาแผนสำรองรองรับสำหรับชีวิตเอาไว้เพราะทุกบริษัทกำลังประสบปัญหาหนักเช่นเดียวกัน้างออกของเจ้าของธุรกิจคือปลดคนงานหรือปิด เพราะฉะนั้นเราจึงควรเตรียมหาแผน่งสำรองไว้รองรับสำหรับอนาคตต่อไปครับเราเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคุณเราสอนการสร้าง เป็น้วยคูสเตอร์ตั้งแต่พื้นฐานจากศูนย์จนจะทั่งสามารถไปประกอบอาชีพกายเองตลอดจนการบริหารร้านตัดเสื้อหรือธุรกิจแฟชั่นเสื้อผ้าไม่ต้องมีพื้นฐานด้านเสื้อผ้ามาก่อบไม่ต้องมีประสบการณ์ก็สามารถมาเรียนได้ครับเรียนได้ทุกเพศทุกไฟเพียงแต่มีความสนใจด้านการออกแบบสร้างแพทเทิร์นเสื้อผ้าก็พอครับสอนโดยครูอาจารย์ผู้มากด้วยประสบการณ์ด้านการสอนมากกว่า25ปีคนไม่มีเวลา ไม่ค่อยมีเวลาว่างก็ไม่ใช่ปัญหาครับเราเปิดสอนทางออนไลน์ด้วยครับอยู่บ้านก็สามารถเรียนได้ครับเรียนที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้มีวิดีโอและหนังสือเรียนให้สามารถเปิดดูได้ตลอดเวลาไม่ต้องมานั่งเรียนที่โรงเรียนก็ได้ครับเรียนจบสามารถไปประกอบอาชีพได้เลยครับมีใบประกาศปีนบัตรรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการให้ด้วยครับสามารถสร้างไรายได้สร้างอาชีพได้จริงหากสนใจติดต่อมาที่เบอร์โทรหรือไลน์หรือเฟซบุ๊กด้านล่างนี้ได้เลยครับรับจำนวนจำกัดซุ สวัสดีครับเรียนเชิญผู้ประกอบการและผู้รักอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าทุกทนนะครับเรามีเครื่องมือทำมาหากินสําหรับผู้ประกอบอาชีพตัดเย็บเสืมเม้อผ้าการเม้นหรือเพิ่งเริ่มต้นประกอบอาชีพเสื้อผ้าหรือไม่รู้จะทำมาหากินอะไรแล้วเรามีตัวช่วยครับผมโปรแกรมสร้างแพทเทิร์นเสื้อผ้าเกตไซและวางมาเครื่องวาดแพทเทิร์นเสื้อผ้าพร้อมตัดแพทเทิร์น ออกมาเป็นชิ้นๆได้เลยเหมาะสําหรับผู้เริ่มต้นประกอบอาชีพใหม่ด้านตัดเย็บเสื้อผ้าด้านแพทเทิร์นไม่มีเงินทุนหรือตกงานมองหาอาชีพใหม่ตัวนี้ช่วยท่านได้ครับมาเริ่มต้นประกอบอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าสร้างแพทเทิร์นผลิตเสื้อผ้าจากธุรกิจเล็กๆผู้ที่ต้องการสร้างเป็นแบรนด์ของตัวเองหรือเด็กจบใหม่หรือคนตกงานหรือสตาร์ e. ทอัพ SME ทําทให้คนคนเดียวสามารถทําอยู่กับบ้านได้ครับสร้างแพทเทิร์นอยู่กับบ้านแล้วก็ส่งงานตามโรงงานการ ต่างๆไม่ต้องไปสมัครงานที่ไหนครับทําเพื่อนที่บ้านเลี้ยงลูกไฟทํเพื่อนไปก็ได้ครับเหมาะก,กับยุคสมัยนี้เสร็จแล้วส่งไฟล์ไปให้โรงงานการเม้นต่างๆผ่านไลน์ผ่านเฟซผ,ผ,ผ่านเมลก,ก็ได้ครับคนไม่มีความรู้ด้านเต้เนก็สามารถทําได้ครับเรามีวิดีโอสอนพร้อมตำราเรียนให้ท่านฟรีสามารถประกอบอาชีพได้ทันทีครับรลยได้ดีมีเวลาเลี้ยงลูกอยู่กับบ้าน สามารถทำที่บ้านเองได้ครับเป็นเจ้าของธุรกิจเองได้หรือธุรกิจที่ท่านทำเป็นจารเเน้นอ,อยู่แล้วก็สามารถต่อยอดพัฒนาจากแพทเทิร์นกระดาษเดิมๆสู่ไฟล์ยุคดิจิตอล 5G เปลี่ยนจากการทำแพทเทิร์นด้วยมือหรือกระดาษมาใช้โปรแกรมสร้างแพทเทิร์นแผนรวดเร็วทันใจไม่ต้องเก็บกระดาษให้ลกโรงงานเก็บเป็นไฟล์คอมพิวเตอร์ในแแลชได์อันเล็กๆอันเดียว ส่งไฟ์โอนไฟล์ผ่านเซตดไดไฮไลท์ผ่านเฟซง่ายนิดเดียวครับเองเชยเลยครับผู้ประกอบการทุกท่านเราช่วยท่านได้ทําให้เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่ายลดขั้นตอนอันแสนยุ่งยากการจัดเก็บเพอท่านกระดาษแบบเดิมที่ลกเต็มโรงงานสู่ยุคใหม่ทุกอย่างเป็นไฟล์คอมพิวเตอร์ต้องการแบบไหนเราพิมพ์ออกมา แค่นั้นเองครับผมเราเป็นผู้นําด้านโปรแกรมสร้างแพทเทิร์นเกจส์วางมาเครื่องวาดแพทเทิร์นกระดาษลอกแบบโปุแกรมอสอนการใช้งานให้ท่านที่สนใจต้องการเรียนรู้ด้านโปรแกรมเสื้อผ้าหรืออยากเรียนรู้ว่าการใช้งานโปรแกรมสร้างแพทเทิร์นเสื้อผ้าแตกต่างจากการสร้างด้วยมืออย่างไรโปรแกรมและเครื่องวาดแพทเทิร์นราคาเริ่มต้นที่หลักหมื่นได้เงินผลตอบแทนหลักล้านได้สามารถทํางานได้เลยครับด้วยโปรแกรมแล้วก็เครื่องวาดแพทเทิร์นแค่นี้ท่านก็สามารถประกอบอาชีพ อยู่กับบ้านได้แล้วครับแต่ถ้าต้องการชุดใหญ่กว่านั้นเราก็มีบริการท่านไซสุสขนาด่อนได้ส0เดือนครับไม่เสียดอกเบี้ย เรามาพร้อมเครื่องวาดแพทเทิร์นมาสาธิตให้ท่านดูถึงที่โรงงานท่านใดสนใจติดต่อมาได้ครับทางไลน์ทางโทงรศัพท์ทางเฟซเราสอนใช้งานโปรแกรมสอนสร้างแพทเทิร์นให้ท่านตีไม่มีค่าใช้ใจ่ายใดเลยทั้งสิน้นถ้าท่านต้องการทราบว่าการใช้งานโปรแกรมสร้างแพทเทิร์นจะดีกว่าสร้างมืออย่างไรเรามีเครื่องให้ท่านทดลองใช้งานฟรีที่โรงงานถ้าท่านใดไม่พอใจหรือคิดว่าไม่ดีจริงอย่างที่เราพูดไว้ท่านก็ไม่ต้องเสียงเงินเลยสักบาทเดียวครับผมเราสอนให้ทุกท่านสําหรับผู้ที่ประกอบอาชีพ ตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่แล้วที่ต้องการเปลี่ยนแปลงจากระบบเก่ามาเป็นระบบแบบใหม่หรือสําหรับผู้เริ่มต้นที่จะประกอบอาชีพด้านตัดเย็บเสื้อผ้าสร้างแพทเทิร์นเสื้อผ้าหรือผู้ที่ทําอาชีพที่เกี่ยวข้องกับด้านแฟชั่นหรือผู้ที่ต้องมีความต้องการมีความรู้เพิ่มเติม,เ,ตมเชิญเข้ามาเรียนรู้สายงานด้านนี้ได้เลยครับสอนสร้างแพทเทิร์นด้วยคอมพิวเตอร์